สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปูอัดทอดกรอบกันนะคะ วันนี้เราใช้ปูอัด 100 กรัมนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราต้องคลี่ปูอัดให้เป็นแผ่นก่อนนะคะ คลี่แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะตัดปูอัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นนำปูอัดไปใส่ในกล่องทัปเปอร์แวร์นะคะ ใส่แป้งทอดกรอบไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าเลยนะคะ เราเขย่าเพื่อให้แป้งนะคะ มันติดทั่วปูอัดเลยนะคะ แล้วก็มันจะติดไม่หนานะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ พอร้อนแล้วใส่ปูอัดลงไปทอดเลยนะคะ อย่าใส่ปูอัดเยอะนะคะ เพราะว่าปูอัดเวลาโดนความร้อนนะคะ มันจะแผ่กระจายนะคะ พยายามคลี่ช่วยมันด้วยนะคะ เผื่อบางอันมันมีอันที่ติดนะคะ พลิกกลับด้านด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอีกด้านหนึ่งจะสุก อีกด้านหนึ่งจะไม่สุกนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ คอยสังเกตสีของปูอัดนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็โอเคนะคะ ตักขึ้นได้เลยนะคะ ตักขึ้นแล้วอย่าเพิ่งทานนะคะ ต้องรอให้ปูอัดเย็นก่อนนะคะ ถึงจะกรอบได้ที่นะคะ เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ